คือสำหรับสาวๆที่ชอบแบบว่างานผิว glow งานธรรมชาติธรรมใจอะแบบผู้ดีอะใส่ชุดแบบราคาแบบหลักพันปลายหลักหมื่นอะแล้วอันเนี้ยคือผสมอะแล้วทาด้านในคือที่สุดเลย ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะตัวนี้ คือมันเอาอยู่สีนี้คือแบบว่า natural สุดๆ แล้วก็แบบจึ้งอะคือมันบิวได้ว่ามันจะเข้มมันจะอ่อนอะไรเงี้ยเธอต้องไปตามมันเนี้ยสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Genie จ้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ อี พี ที่สองนะคะสำหรับการแชร์ไอเทมลับของจีนี่นะคะ ที่แบบว่าเด็ดดวงมากนะคะ ราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคาก็คือน่ารักเป็นมิตรมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาในหมวดของ Eye Shadow นะคะ แก้มแล้วก็ปาก มันซีดมากทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยหมวดแรกของเรานะคะ ก็จะเป็น Eye Shadow นะคะ งานตรงงานตานะคะสาวๆนะคะ จะต้องชอบความเป็นแบบ glitter กริตใจมากๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ คาปูวินี่นะคะ ตัวนี้ที่เขาดังมากในแอปตอตอนะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่มันจะมีความเป็นแบบว่าเป็น liquid นะคะ แล้วต้องหัวของเขา มันไม่ใช่พู่กันนะทุกคน มันจะเป็นแบบพลาสติกแบบเนี้ย คืออย่าเผลอเอาไปจิ้มตานะ ต้องแบบมีสตินะคะสาวๆเดี๋ยวนี้จะลอง swatch สีให้ดูนะ มันจะมีความแบบเป็นใสๆนะ แต่กากเพชรมันจะเหลือบแบบม่วงอมชมพูสวยมาก มีความบาร์บี้มากวันนี้เจนนี่ก็ค่ะก็ทา on top นะคะ ตรงใต้ตาแล้วก็ข้างบนตาคือตัวเนี้ยเพื่อนๆ คือแนะนำมาก ใครเป็นสายแบบ glitter กริตใจนะ แนะนำตัวนี้มากราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท มาก ตัวต่อไปนะคะเป็นอายแชโดว์เนื้อฝุ่นกันบ้างนะคะ ตัวเนี้ยก็จะเป็นความแบบว่า glitter กริตใจแต่เป็นความเป็น shimmer มากกว่านะคะ สายเกาหลีต้องชอบมากๆตัวนี้เลยค่ะ Eight of Stone นะคะ ของ โฟร์ ยู ทู ในเบอร์ศูนย์เก้าทุกคนจินนี่ใช้นี้เกือบทุกวัน คือมันสวยมาก คือมันจะมีสีสีใช่ปะตรงเนี้ยเอามาทาใต้ตาคือสวยมาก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 เขาจะมีสองสีเป็นโทนชมพูหนึ่งแล้วก็โทนส้มหนึ่งใช่ไหมแล้วอันเนี้ยจะเป็นกึ่งเนื้อ matte แล้วก็จะมี glitter เป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ คือสวยมาก แล้วอันนี้ก็จะมีความเป็นแบบชมพูอมทอง เป็น feel เหมือนนาออร์แกซึมมากๆนะคะ อันนี้ไม่ถึงสามร้อยบาททุกคน แล้วคือใช้ได้นานมากนะคะ เห็นตลับแบบนี้นะคะ ก็คือพกพาง่ายสุดๆนะคะเจนนี่ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เขายังมีขายอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าเจนนี่ไปตามมาได้นะคะ ที่ร้านขึ้นต้นด้วยตัว E ลงท้ายด้วยตัว Y นะคะ สีชมพูนะคะสาวๆเดี๋ยวเราจะมา swatch สีดูอาเป็นสีชมพูเลยแล้วกัน สีนี้คือสวยมากๆ คือเกาหลีมาก จริงๆ ทุกคนดูอะเสานี่ทุกคนดูมันสวยมาก ถ้าใครชอบชมพูแล้วก็อมแบบกากเพชรทองทองคือที่สุด อันนี้คล้ายๆกับ Etude มากๆเลยนะคะ ที่เป็นแท่งสีเหมือนมากคือสวยแบบจึ้งใจมากแล้วราคาคือน่ารักนักเรียนนักศึกษาสามารถตำได้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็อยู่กันที่ Eye Shadow เนื้อฝุ่นอีกเช่นเคย ตัวนี้ราคาประมาณร้อยกว่าบาท สองร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบสาย shimmer แบบจัดจ้านเงี้ยอาจจะเป็นแบบว่าสาย natural สายฝออย่างที่นี่แนะนำตัวนี้มากๆที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาว่าจะมีทั้งเนื้อ matte นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ glow นะคะ คือสวยมากที่สุดก็คือตัวนี้เลยค่ะ โอ ดี บี โอ นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ ชื่อว่า Signature นะคะ Eye Shadow Palette นะคะ ทุกคนมัน Signature จริงๆอะแล้วสีนี้นะเบอร์ ศูนย์สี่ คือ everyday look สุดๆ สามารถทาไปกลางคืนต่อก็ได้ทุกคนดูสีสิ มันมีความน้ำตาลสายฝอมากสวยมาก แล้วตรงที่มันเป็นแบบ shimmer อะคือสวยแบบสวยดูแพงมากอาจจะลอง shimmer ให้ดูนะคะทุกคน คือสวยดูแพงมาก คือเธอไปรูพง rooftop ทานี้ไปก็คือไม่มีใครจับได้นะว่าแบบร้อยสองร้อยทุกคนดูสิ สวยมาก แล้วจะลองนะคะ สีนี้น้ำตาลกลางนะคะ ให้ดูข้างๆกัน แล้วสีคือเนื้อนุ่มมากๆที่สุดในโลก และเขาจะมีสี copper ตรงนี้ด้วยทุกคน อ่ะ สีเขาจะเป็นแบบนี้ คือสวยมาก สวยดูแพงอ่ะ คือเธอแบบไปงานตรงงานแต่งงานอะไรอ่ะ คือมันเอาอยู่ สีนี้คือแบบว่า natural สุดๆ แล้วก็แบบจึ้งอ่ะ คือมันบิวได้ว่ามันจะเข้มมันจะอ่อนอะไรเงี้ย เธอต้องไปตามมันเนี่ยสุดๆ ต่อไปนะคะ ก็ถึงงานกงงานแก้มกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่จะแนะนำเป็น สอง ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อที่มันเป็นแบบเปียกๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ powder เนาะ เปียกๆนะคะเจนนี่จะแนะนำเป็นแบบว่าเป็น balm หนึ่ง balm พี เอช ปัดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีความเป็น cream blush นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าเป็น blush on นะคะ ธรรมดาแบบ powder เนาะ ตัวแรกนะคะ พี เอช ปัดนะคะ จะเป็นของใครไปไม่ได้เลย นอกจากนี้นะคะ ลากาชนะคะ Baby Brush นะคะ สีดำ blush ดำในตำนานที่เขาโซเอาไปแล้วนะคะ หลายรอบมากเวอร์นะคะ แต่ว่าก็ตามมาจนได้นะคะ คือทุกคนอาจจะแบบคนที่ยังไม่เคยลองก็จะแบบว่าโอ๊ย blush ดำแล้วมันจะแบบยังไงนะ คือสำหรับสาวๆที่ชอบแบบว่างานผิว glow งานธรรมชาติธรรมใจอะตัวนี้แนะนำมากจริงที่ทาทุกวันเลยอันเนี้ยคือดีมาก แล้วน้องเขาจะเป็นเนื้อ balm นะคะ คือเกลี่ยง่ายมากๆจะสวอชสีให้ดูนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกนะคะมันจะออกม่วงๆแต่พอไปเรื่อยๆ มันจะปรับสีตามอุณหภูมิของร่างกายของเรา มันเก๋ไก่สไลเดอร์แบบสุดๆอะคือมันสวยมาก ที่มันจะเป็นไม่ใช่ทึบแสง มันจะเป็นโปร่งแสงที่แบบว่าธรรมชาติธรรมใจมากอันนี้ต้องไปตามราคาประมาณ สองสามร้อย อันเนี้ยจำไม่ผิดคือใช้ได้นานมากเลยเจนนี่ใช้ทุกวันนะ ก็คือไม่พร่องเลยจ้ะ ไม่พร่องเลย แล้วแพ็กเกจจง packaging ถือไปไหนก็คือไม่อายใครแล้วก็ติดทนเลย อันเนี้ยทาครั้งเดียวคืออยู่ ถ้าใครชอบแบบเข้มๆก็สองรอบก็ได้นะจ๊ะตัวนี้จ้ะ ต่อไปนะคะเป็น cream blush กันบ้างนะคะ อันนี้ไม่ no sponsor นะจ๊ะสาวๆก็คือลากาเชปี้บัตเหมือนเดิม แต่อันนี้จะเป็นสีแรกของเขาก็คือสีชมพูบาร์บี้ทุกคนคือมันแบบว่ามันจะสกปรกนิดนึงนะอะเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นชมพูบาร์บี้เลย แต่อันเนี้ยทุกคนพอทาไปแล้วใช่ปะมันจะเป็นแป้ง เข้าใจ feel ปะแต่อันแรกเนี่ยมันจะเป็นฉ่ำๆมงๆอ่ะ เข้าใจนะ อ่ะ เธอดูสิ อันนี้คืออันแรก พี เอช Blush ใช่ปะอันนี้จะเป็นลากา original ของเขา พวกเธอสีมันดูแบบว่าบาร์บี้มาากที่สุด คือตัวเนี้ยถ้าสมมติใครเลือกไม่ได้นะ แนะนำให้ทา พี เอช บัตก่อนแล้วก็ทานี้ on top คือสวยจึ้ง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าเยอะขึ้นมานิดนึงที่ไม่ได้ natural มาก เหมาะมาก อันนี้คือสวยที่สุด คือแบบสองตัวเนี้ยคือเลือกไม่ได้ว่าชอบอันไหนมากกว่ากันก็เลยเอามาทั้งสองอันเลยจ้ะ ต้องไปตามราคาพอๆกันเลย สองสามร้อย ทุกคนใช้ได้นานมาก ต้องไปนะทุกคนไปตามตามจ้าต่อไปนะคะจะเป็น blush on นะคะที่เป็นเนื้อ shadow กันบ้างนะคะ อันนี้นะคะคือ blush on ในตำนานคือเนื้อดีมาก แล้วสีคือละมุนตุ้นมาก คือแบบมีความแพงมาก ทั้งที่น้องแบบร้อยกว่าบาทนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ เป็น Q Paste นะคะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่งห้านี่มูนาในใจ ทุกคนสีนี้คือตำนานมันหมดแบบโซเอาแบบหลายช่วงมากนะคะ แล้วเห็นน้องเล็กๆแบบนี้ก็คือใช้ตั้งนานแล้วแหละยังไม่หมดเลย ทุกคนมาเดี๋ยวจินจะสวอตสีให้ดูนะคะ สีอันนี้จะมันมันจะไม่ตะโกนนะ มันจะเป็นแบบผู้ดีอะใส่ชุดแบบราคาแบบหลักพันปลายหลักหมื่นอะเนี่ยทุกคนสีสวยมาก เป็นชมพูนูดตุ่นแบบว่าทาไปงานตรงงานแต่งแบบออกงานอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยเธอฉันแนะนำอันนี้มาก คือแบบสวยจริงๆ สวยหรูดูแพงมากแล้วมันแบบร้อยกว่าบาทอะแล้วก็หาซื้อง่ายนะเดี๋ยวนี้คือแบบว่าเขามีขายนะคะ ตามออนไลน์ออนไลน์นะคะ หรือหน้าร้านก็มีอันเนี้ย recommend มากๆที่สุดต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดของลิปสติกนะคะที่ทุกคนรอคอยมากๆเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเจนนี่ขอแนะนำนะคะ เป็นลิปซองอุ้ยติดโผได้ไงไม่รู้นะคะ มันไม่ถึงร้อยแล้วสีมันสวยมากมันจะเป็น tint นะคะ ที่มันเนื้อกึ่งฉ่ำกึ่ง tint แบบงงมากว่ามันแบบมาได้ไงแต่ว่าสีเนี้ยมันเหมือนจะน่ากลัวนะมันสีชมพู แต่ว่าทุกคนของเมเรสกาจ้า ตัวนี้สวยมากคือเอามาทา on top ผสมกับสีอื่นคือจึ้งมากเห็นไหมสีเขาดูน่ากลัวอ่ะเดี๋ยวฉัน swatch ให้ดูนะทุกคนเนี่ยแต่มันสวยมากคืออันนี้คือสี่ศูนย์ห้านะคะทุกคนแคปไปเลยนะอันเนี้ยคือที่สุดอะแล้วสีมันเป็นแบบชมพูกุหลาบตุ่นเอยไดเจยอะเข้าใจปะแล้วอันเนี้ยคือผสมอะแล้วทาด้านในคือที่สุดเลย ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะตัวนี้ ถ้าใครชอบ tint ที่เป็นกึ่งฉ่ำวาวเนี่ยแนะนำตัวนี้มากๆเลยราคาไม่ถึงร้อยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัวเนี้ยจำได้ และ applicator ของเขาก็ลดมันเป็นเหมือนลิปที่แบบว่าลิปจิ้มจุ่มปกติเลยอะคือ applicator เขาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไก่กานะจ๊ะเนี่ยเซเว่นเซเว่นเนี่ยต้องไปตามค่ะสาวๆต่อไปนะคะจะถึงตาลิป matte กันบ้างนะคะ น้องคือแบบว่าพกพาง่ายที่สุดนะคะ อันนี้จินนี่สั่งซื้อมาจากออนไลน์นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นเคที่นะคะเนื้อ matte ทุกคนทาอันนี้เราไม่ติดแมสจริงๆ คู่สีนี้นะจินนี่คือ recommend สุดๆสุดๆสุดๆนะคะ เพราะมันทาคู่กันแล้วมันสวยมากเกาหลีมาก อันนี้นะคะ คือทุกคนไม่ควรพลาดเลยเบอร์ศูนย์ศูนย์สำหรับคนที่ปากคล้ำนะทุกคนทุกคนคลิปนี้ไม่มีสปอนนะแต่แบบว่ามันเลิศเกินอะเนี่ยสีเนี้ยทุกคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมมันแบบไม่ไม่ควรที่จะทาป่ะสีเนี้ยมันไม่คุ้มพวกเธอทุกคนสีนี้คือต้องซื้อที่สุดไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ แต่อันเนี้ยไม่ติดแมสเธอละเก้าสิบเก้าบาท แล้วคือมันใช้นิดเดียวแล้วมันเอานิ้ว blend อะเข้าใจ feel ปะคือมันจะไม่ใช่นูดแบบอะไรก็ไม่รู้มันเป็นนูดอมส้มที่มันสามารถกลบขอบปากที่คล้ำๆของเราได้เธอมัน Amazing เกินอะแล้วเนี่ยเบอร์ศูนย์เจ็ดนะจ๊ะจะเป็นสีชมพู ที่มันแบบว่าอมตุ่นแต่ก็ไม่ตุ่นขนาดนั้นเป็น feel แบบว่ากึ่งสดใสกึ่งตุ่นอะงงจะคล้ายๆกับอันแรกโทนนี้ คือทาคู่กันแล้ว blend ข้างในคือสวยมากคือสวยหวานสวยเกาหลีแบบนางเอกเกาหลีอะพวกเธอยิ่งเธอทา gloss ทับคือที่สุดใส่แมสไม่ติดนะจ๊ะอันนี้เก้าสิบเก้าบาททั้งคู่ทุกคนมาถึงนะคะลิป matte ติดทนนะคะลิปนี้นะคะในตำนานเหมือนกันนะคะลิปจุบไม่หลุดอันนี้หาซื้อง่ายมากทุกที่คือมีนะคะตามเคาน์ตรงเคาน์เตอร์นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยมีหมดนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากตัวนี้นั่นเอง Maybelline Ink Matte นะคะที่แพ็กเกจจง packaging คือตุยเย่ไปแล้วนะคะตัวนี้คือดีมากอันนี้คือแท่งที่สองจริงนี่นะมันคือเบอร์สองสองศูนย์ทุกคนคือสีนี้เป็นสีแดงที่ถูกต้องสีแดงอันนี้คือสีแดงที่ไม่เจือชมพูไม่เจือส้มเลยเอาไปผสมกับอะไรก็สวยทาเปล่าๆก็คือไฮโซมากอันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาททุกคนคือหาซื้อง่ายแล้วแบบมันติดทั้งวันคือทาไปเล่นสงกงสงกรานต์อะไรก็ได้คือแบบว่ารับปริญญารับปริญญา something อะไรได้แบบได้หมดเลยติดทนมากทั้งวันอยู่ตั้งแต่เช้ายันดึกยันกลางคืนไม่เช็ดก็คือไม่ออกจากตัวนี้ทุกคน recommend มากค่ะตัวนี้ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบโอ้มัน matte เกินไปมันตึงปากมันแห้งนะคะจินนี่แนะนำเป็นตัวนี้หาซื้อง่ายเหมือนกัน Maybelline เหมือนกันอันนี้จะเป็นเนื้อ matte แบบกำมะหยี่นุ่มปากคือสีนี้ตอนแรกจินนี่แบบว่าเอ้ยเป็นสาวชอบสีนูดไงคือสีนูดนี่คือสีนูดไม่ป่วยเลยนะอันเนี้ยคือดีมากเรามีกลิ่นหอมพวกเธออันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจแต่ว่าอันเนี้ยเนื้อนุ่มมากขนาดจินนี่ปากแห้งมากอ่ะอันเนี้ยคือก็ไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้นเพราะมันเป็น semi matte เนาะแต่อันเนี้ยคือมันนุ่มอะนุ่มมากๆเลย recommend มากสำหรับสาวคนไหนที่อยากได้ลิปสีนูดที่ไม่ป่วยจนเกินไปนะคะอันนี้คือเบอร์ ซี เอ็ม หนึ่งสาม ค่ะเพื่อนๆแคปไปเลยค่ะมาถึงตัวที่ราคาน่ารักจับต้องได้แล้วก็เนื้อฉ่ำเมาฉ่ำโกนะคะก็คือสองตัวนี้ค่ะเป็น โฟร์ ยู ทู นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็เบอร์ศูนย์เก้าสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่เป็นสายฝอจินนี่แนะนำมากเพราะว่าทาเบอร์ศูนย์เก้าเนี่ยจะสีน้ำตาลแบบสวยมากทาขอบปากสวยมากจริงๆแล้วอันเนี้ยจินนี่แบบว่า recommend ทุกคลิปทุกคนนะคะอันเนี้ยหมดไปแท่งที่สี่แล้วคือสีนูดมันสวยมากแล้วมันฉ่ำมันสวยจริงๆอะเนี่ยเห็นปะประมาณนี้แล้วอันเนี้ยถึงไม่ใช่สายฝออะเอาไปทาเป็นแบบว่ากับ tint กับอะไรเข้มๆข้างในสายเกาก็คือได้แล้วคือน้องอะเนื้อมีความชุ่มฉ่ำมากชุ่มฉ่ำจิตชุ่มฉ่ำใจมากราคาประมาณหลักร้อยกว่าบาทคือดีมากๆสองคู่นี้นะคะสำหรับสายฝอแต่ถ้าใครสายเกาก็คือแค่ Happy White ตัวเดียวแล้วก็ตามด้วยอะไรก็แล้วแต่สีเข้มด้านในนะคะก็คือเอาอยู่ลดมากใกล้จะหมดกันแล้วนะคะทุกคนสำหรับสาวสาย gloss บ้างนะคะอันนี้นะคะเจนี่โดนตกมาในแอปต่อๆนะคะทุกคนคาปูวินี่น้องลิปหมี gloss นะคะอันนี้หมดแล้วพวกเธอฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะใช้ลิปราคาไม่ถึงร้อยแล้วมันหมดพวกเธอเข้าใจ feel ปะเบอร์ศูนย์หนึ่งอันนี้มันจะมีความแบบว่าธรรมชาติมากคือมันหมดแล้วจริงๆอะดูดิ หมดเกลี้ยงอะอ่ะไม่เหลืออ่ะเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง เป็นนูชมพูที่สวยมาก เอามาทา on top คือเลิศที่สุด อันเนี้ยฉันรักมาก ราคาไม่ถึงร้อยแล้วกลิ่นมันจะมีความแบบช็อกโกแลตกินแล้วทาแล้วหิวอ่ะ แบบไปทาใกล้ผู้ชายระวังเขาแบบว่าแอบชิมนะทุกคน อันนี้อะไรคอมเมนต์มากที่สุด ถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นลิปแบบว่าเป็นลิปแบบสักปากลิปแบบว่าติดไม่ติดแมสกินไม่หลุดนะคะสำหรับคนไหนที่ชอบความฉ่ำแต่ก็แบบไม่อยากให้มันติดแมสอะแม่มันเลอะถึงคาง you know อันนี้นะคะเป็นลิป โฟร์ ยู ทู รุ่นใหม่ล่าสุดเลย อันนี้นะคะจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ด Pink Mood เธอสวยมาก แล้วคือฉันใช้ลิปประมาณเนี้ยมาหลายยี่ห้อนะ ลิปอันนี้คือตะการตาสุด เพราะว่ามันบางมาก นี่ตรงนี้นะทุกคนเป็นสีชมพูตุ่นๆ มันบางมาก ลิปทั่วราชอาณาจักรที่เป็นแบบนี้มันไม่มีใครบางเท่านี้มาก่อน แล้ว gloss ของเขา มันเอาไป on top กับอย่างอื่นได้ แล้วมันบางมาก มันไม่เหนียวเลยทำได้ไง อันนี้ซื้อมาประมาณ ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคน คือแบบเลิศเกินอ่ะ อันเนี้ยเอานิ้วมาถู เอาแบบว่าเอาแมสมาติดมาแบบมาใส่แมสอะไร something แบบมันไม่หลุดเลย จริงๆ มันอภินิหารมากตัวนี้ ทุกคนต้องไปตำนะคะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแชร์ไอเทมเด็ดดังนะคะ สุดจึ้งนะคะ ในงบ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างให้จีนี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของจีนี่นะคะ อย่าลืมติดตามจีนี่ทุกช่องทางนะคะ วันนี้จีนี่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย